มีคนถามเข้ามาเยอะมากนะคะ ว่าการที่เราดมนะคะ จะช่วยทำให้เราตรวจแท้ปลอมได้ไหมนะคะ เดี๋ยวนี้ระดาจะมาให้คำตอบนะคะสำหรับการดมกระเป๋าแล้วนะคะ มีส่วนไหมบอกเลยว่าก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งนะคะในใช้ในการตรวจสอบแท้ปลอมได้เหมือนกัน การดมกลิ่นนะคะ เราจะรู้ว่ากลิ่นอันนี้คือกลิ่นของตัวแคนวาสนะคะ หรือว่าจะเป็นกลิ่นของหนังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังแพะหนังแกะหนังจระเข้นะคะ ต่างๆ เราก็จะมีกลิ่นของตัวหนังหรือกลิ่นของแคนวาสนะคะ ซึ่งแต่ละหนังกลิ่นจะแตกต่างกันค่ะ ตัวอย่างนะคะนี่นะคะสำหรับกลิ่นนะคะ หนังนะคะก็จะมีความชัดเจนนะคะว่าเป็นหนังนะคะ หนังแลมนะคะ ก็จะมีกลิ่นของหนังสัตว์ชัดเจนนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวหนังที่เป็นหนัง PVC ก็จะมีกลิ่นของพลาสติกออกมาค่อนข้างเยอะก็คือเป็น PVC นะคะ แต่อย่างนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างก็จะเป็นหนังนะคะ ตัวนี้ก็เป็นหนังคาเวียร์เป็นหนังวัวนะคะ ก็จะมีกลิ่นชัดเจนเราก็แม้จะเก่านะคะ เราก็จะรู้ว่านี่คือกลิ่นของหนัง ซึ่งมันจะชัดเจนนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นหนังแก้วนะคะ ตัวนี้ก็จะไม่ค่อยได้กลิ่นเท่าไหร่เพราะว่าเป็นหนังแก้ว แต่เราก็จะมีกลิ่นที่ออกมา คือมันจะมีกลิ่นความชัดเจนของตัวหนังว่าอันนี้คือหนังแท้กับตัวนี้คือพลาสติกนะคะสำหรับการดมกลิ่นนะคะ ตอบได้เลยว่าเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยในการตรวจสอบแท้ปลอมค่ะ แต่ไม่ได้เป็นทั้งหมดของการตรวจแท้ปลอมนะคะ
ถ้าไม่อยากโดนของปลอมแนะนำให้ซื้อจากร้านของเรานะคะ LADA'S House and Brandname รับการันตีของแท้ 100% ค่ะ